โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก โครงงานคุณธรรม ลูกรมย์บุรีอาสาทำความดีด้วยหัวใจ Children of Romburi Volunteer to Do Good with Their Heart
ประเทศไทยเป็นสังคมที่มีความเอื้ออาทร มีน้ำใจ มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ดีงามมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งเป็นมรดกที่งดงามสำหรับคนไทย แต่ในปัจจุบันสังคมไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง เศรษฐกิจและสังคม รูปแบบของสังคมที่เคยมีความผูกพันกันอย่างใกล้ชิด มีความเอื้ออาทร และการปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมที่อ่อนแอลง เกิดปัญหาการหย่าร้าง ปัญหาการทอดทิ้งผู้สูงอายุ การทิ้งลูกหลานให้ผู้สูงอายุดูแลเพียงลำพัง นำไปสู่ความเครียด ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ขาดกำลังใจและความสุข
ดังนั้นกลุ่มลูกรมย์บุรีจึงร่วมมือกับสาธารณสุขอำเภอบ้านด่าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและชุมชน จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรักความอบอุ่น การดูแลสุขภาพเบื้องต้น กิจกรรมนันทนาการเพื่อเสริมสร้างความสนุกสนาน การผ่อนคลายความเครียดด้วยสมุนไพรให้กับผู้สูงอายุ ได้รู้สึกคลายความเมื่อยล้า ความเครียด ความเหน็ดเหนื่อย เสริมสร้างกำลังใจให้สามารถดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
หลังจากได้รับการอบรมจากเจ้าหน้าที่แล้ว พวกเรากลุ่มลูกรมย์บุรี จึงลงพื้นที่ในเขตชุมชนกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมที่ หนึ่ง คือ การดูแลสุขภาพเบื้องต้น การวัดความดัน การพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ
กิจกรรมที่ สอง นันทนาการเพื่อสร้างความสนุกสนาน การเล่นเกมฝึกบริหารนิ้ว การเต้นรำ การพูดคุยเล่าประสบการณ์
บอกรักเธอไป บางคนก็เป็นคาราบาวแล้วค่ะ <laughs> บางคนก็เป็นคาราบาว
เออหนึ่ง
ฝั่งนี้สอง สอง แล้วก็
ซ้ายสองขวาสาม
สาม สาม แล้วก็
ซ้ายสี่ ขวาห้า
ขวาห้า หก หกเป็นนิ้วก้อย
หกขึ้น
จะไปจับไปหยังนั่นไปหนีมันไว้เฮ็ดหยังอยู่ห่างๆ
อืม อืม
กิจกรรมที่ สาม การผ่อนคลายด้วยสมุนไพรแช่เท้า ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกผ่อนคลายความเมื่อยล้า ความเครียด ความเหน็ดเหนื่อยค่ะ
จะไปจับไปหยังนั่นไปหนีมันไว้เฮ็ดหยังอยู่ห่างๆ
อืมอืม
กิจกรรมที่ สาม การผ่อนคลายด้วยสมุนไพรแช่เท้า ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกผ่อนคลายความเมื่อยล้า ความเครียด ความเหน็ดเหนื่อยค่ะ
ยังไงค่ะ
จากการลงพื้นที่จัดกิจกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุมีกำลังใจ มีความสุข มีสุขภาพใจและสุขภาพกายที่ดีมากขึ้น จากการสังเกตและประเมินด้วยแบบสอบถาม อยู่ในระดับมากทั้ง สาม กิจกรรม และกลุ่มลูกรมบุรี ยังสามารถต่อยอดไปยังชุมชนที่ใกล้เคียง หรือแม้แต่การดูแลคนในครอบครัวให้มีความสุขได้อีกด้วย